สวัสดีจ้าหนึ่งปลาจะหยุดงาน แซ่บๆต้องกันเด้อจ้ะเด้อ หนึ่งปลานิล ปลานิลหลวงเนาะค่ะปลานิลมันแบบตัวใหญ่ๆค่ะ อยากกินปลาก็อยากกลัวก้างก็กลัวจ้ะเพื่อน มาได้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินข้าวก็มากินปลานิลหนึ่ง กับผักสดผักหนึ่งหวานๆเนาะค่ะ กับสาวไทยไลฟ์สไตล์เนาะค่ะเนาะ สาวไทยใช้ชีวิตในต่างแดนจ้านะคะมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆด้วยกันจ้ะ ก็ล้างปลาให้สะอาดเนาะ แล้วก็มักน้ำมันหอยพริก พริกไทยเกลือจ้ะเนาะค่ะ ใส่กระเทียมผงเนาะค่ะแล้วก็ พริกไทยผงแล้วก็มักมักให้น้ำมันหอยเนาะค่ะ แค่นั้นแหละค่ะแซ่บๆแค่นี้ก็นึ่งได้กินเรียบร้อยแล้วค่ะ กราบขออภัยหลายๆเด้อจะวันพุธ ว่าจะไลฟ์สตรีมยาแต่ก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าทำงานเนาะค่ะงานเขาเร่งเนาะค่ะ ก็เลย เอ่อต้องไปทำเนาะค่ะเหนื่อยหลายเนาะค่ะโอเคคลิปนี้ก็ มาสั้นๆเองเนาะชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเอ่อ สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะเด้อ คลิปนี้ก็สั้นๆเองค่ะ กำลังหนึ่งอยู่จ้ะโอเค เดี๋ยวขอตัวไปปิดฝาให้เขาเสร็จเร็วๆนะคะแค่ยี่สิบนาทีหนึ่งค่ะประมาณนั้น ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยนะคะเนาะไงก็ทางเมืองไทยก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัย น้ำท่วมปลอดภัยโควิดเนาะค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยจ้ะเด้อขออย่าให้เป็นอะไรมากก็ได้แต่เพียงแต่ส่งกำลังใจช่วยเนาะค่ะ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ไปหาทักทายเพื่อนๆเด้อเด้อขออภัยหลายๆเจ้าจากเพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าใหม่เนาะค่ะคนไหนถ้ายังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมไปชมไม่ได้กินอาหารหวานข้าวด้วยไปเที่ยวชม ด้วยไปเยี่ยมไปเยี่ยมก็อย่าว่ากันเด้อค่ะทำงานช่วงนี้ค่ะแต่คลิปเจ้าของก็บ่ได้ทำเนาะค่ะ โอเคยังไงก็กราบขอคนขออภัยหลายๆแต่ก็พยายามจะไปเนาะค่ะเนาะ ไปหาเพื่อนๆไปกินข้าวกินน้ำแซ่บๆด้วยกันมาเด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินข้าวก็มากินปลาคนละครึ่งคนละตัวจากคนละซีก <laughs> แซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะเด้อ โอเคขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุขเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามา แวะมาชมมาให้กำลังใจเนาะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปละ